อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อันนี้ นะ คือพระเครื่อง อันนี้แอดมินถ่ายรูปให้ผมก่อน ถ่ายแบบนี้เลยเนี่ยถ่ายแบบนี้ เนี่ย เพราะว่า มาพร้อมใบฝอยแบบเนี้ย เนี่ยคือคือใบอะไรที่คุณบอกว่าเชื่อได้อะคือใบแบบเนี้ย อ่ะแอดมินถ่ายพี่หน่อย ผมเน้นนะครับเน้นการนำพระเครื่องที่มาพร้อมเอกสาร การรับหรือการสร้างมาให้แฟนเพจ ผมเน้นตรงนั้นเลย เนี่ยนั่นคือสิ่งที่เชื่อถือได้มากที่สุดแล้ว อ้าวถุงนี้ มีแบ่งให้หนึ่งถุง โอ้กุมารเอาไปเลี้ยงได้นะครับ ไม่ธรรมดาแน่ๆครับกุมารโลหะ นะครับอ่ะถุงนี้เอาสามพัน อ่ะเอาสามพันสมเด็จหลังตาแผ่นดินสวยด้วย นะ แล้วก็กุมาร กุมาร โลหะสุดยอดครับ เนี่ยเอาสามพันนะแล้วนี่มีสมเด็จอะไรไม่รู้องค์หนึ่งเนื้อผงยา อ่ะถุงนี้สามพันบาทใครเอาพิมพ์ปิดไป อ้าวถุงนี้สามพันมีใครปิดไหม ใครที่ยังไม่มีกุมาร เลี้ยงนะ เอาน้องเข้าไปเลี้ยงครับ กุมารโลหะแรงกว่ากุมารดิน โอ้หน้าเขานะ อะไรมันแช่มช้อยด้วย สมเด็จหลังตาแผ่นดิน ใช่ให้ทั้งถุงเลยสามพัน โอ้จัดด้วยเนื้อนี้ เนี่ยสามพันบาท ใครเอาพิมพ์ปิดไป สมเด็จเนื้อดีนะ โอ้โหอ้าวน้องกุมารพี่อภิชาปิดจัดไป อันนี้พระผงจันลอยเจ้าคุณนอ จากวัดศิลขันธ์อ่างทอง จำนวนสามสิบห้าองค์ นะกระดาษนี้เหมือนกับกระดาษสคสสมัยก่อนอ่ะ มูลค่าถวาย บูชาห้าร้อยบาท นำมาแจกฟรี ลงอำนวยเก่งสกุล แม่ อย่างนี้ ไม่เชื่อเขาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ อย่างนี้ไม่เชื่อเขาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับเพื่อนๆ โอ้เก็บไม่ดีบางองค์ก็แตกหักก็มี อย่างเงี้ยแท้ไหมสบายใจไหม เออ นะอ้าว ใครอยากได้แท้ๆไปบูชา เนี่ยบางคนก็บอกว่ารู้ได้ไงอ้าวก็เขาอยู่ทันตอนนั้นหรือเขาเคยเห็นเอกสารเหล่านี้ วันนี้ผมก็ทำให้เพื่อนๆแฟนเพจผมได้เห็น อ่าได้เห็นได้ย้อนนั่ง time machine ไปดู ผงหักๆเอาโอเก็บลูก อันไหนซ่อมได้ซ่อม อันไหนซ่อมได้ซ่อม อันไหนซ่อมไม่ได้เก็บไว้บด เนี่ย สมัยก่อนเก็บไม่ดีก็ประมาณนี้ นะครับเจ้าคุณนอศิลขันธ์เอาไปองค์ละแพงมากเอาไปองค์ละสามร้อย ไม่ต้องไปรอ ใบการันตีจากสายตรงอะไรเลย องค์ละสามร้อยครับ สามสิบเอ็ดองค์ องค์ละสามร้อยบาท เนี่ยแบบเนี้ย สามร้อยบาท แท้แน่ มาพร้อม เอกสาร มาสามสิบห้าแตกไปสี่ นะครับเหลือสามสิบเอ็ด พิธีดีวัดดังหลักร้อยบางครั้งแฟนเพจก็คิดกันนาน เหมือนเราได้นั่ง เครื่องย้อนเวลา ไปทำบุญณตอนนั้น อ้าว ในพิธีเดียวกัน ก็มีสมเด็จสายลุง วัดศิลขันธ์มาด้วย เราอยากได้ ของแท้ เนี่ย คือเราเราเข้าใจได้ง่ายแล้วว่านี่แท้แน่ เห็นไหมฮะแล้วพระแท้มักจะอยู่ อย่างที่ผมบอก บ้านเดียวกัน คือบ้านคนทำบุญไว้ อืม เนี่ยครับมีทุกพิมพ์เห็นไหมฮะ ผมจะได้ถ่ายเก็บไว้ทำหนังสือ ถนัดผมละ เหมือนกับเขาอยากให้ เขาอยากให้ผมอะนะ ได้รู้ได้เห็นนะหลวงพ่อเนี่ย บอกเออโอ๊ตอ้าว ให้เองได้เห็นอะไรเยอะๆ เองก็ได้มีความรู้ มีข้อมูล ไปพาหลวงพ่อให้ถูกตีเก๊กลับวัดเนอะ ผมก็ทำตามเจตนารมณ์ หลวงพ่อให้ เมื่อท่านมาถึงผม นะให้ผมได้ มีความรู้ เพื่อนๆว่าในถาดเนี่ยแท้ไหมเอา สมเด็จ นะ เจ้าคุณนอวัดศิลขันธ์ อย่างเงี้ย เอาพระจุดนี้ไปให้ใครดูแล้วเขาบอกเก๊ ช่วยให้เขาอธิบายด้วย ก็ถ้าถามว่าใหม่ไหมไม่ใหม่อะ ผมว่า พอกับพระพ่อกลวยอ่ะ เนี่ยพอกับพระพ่อกลวยอะครับ อ่ะผมก็ขอเก็บ สมเด็จเจ้าคุณนอ นะไม่มากไม่มากเอาสามองค์ พอ อ่ะมีเกตโตเกตเล็กเกตใหญ่เอา เอาสี่องค์พอที่เหลือผมแบ่งให้ ต้องเก็บครับไม่ไม่เก็บไว้ไม่ได้เดี๋ยวหมด สมเด็จสายลุงเจ้าคุณนอ ยันนูนกับยันจมอ่ะอันนี้น่าจะยันจมนะ สวยทุกองค์ เก้าองค์ นี่เก้าองค์องค์ละหนึ่งพันบาทพิมพ์ปิดไปครับ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาแบ่งปันกันจะแพงขนาดไหนผมเอาองค์ละพันเนี่ยประกันแท้ให้ทุกองค์เก้าองค์ครับ อ๋อเกินใช่ไหม อ่ะแอดมินถาดมาเก็บ แท้แบบไม่ต้องไปนั่งเถียงกับใคร นะอย่างนี้เขาเรียกว่าแท้แบบไม่ต้องไปนั่งเถียงกับใครแล้วจำเป็นองค์ครูได้ ว่าแท้เป็นอย่างเงี้ยครับ บอกเจ้าโอเนี่ยลูก เก็บผงให้หน่อย ผงวันนี้ผมเก็บรวม ผมเป็นคนเนี่ยเสียดายผง ครับส่วนคู่นี้ รูปเหมือนกับสมเด็จ คู่นี้เอาสองพัน อ่าคู่นี้สองพัน นะฮะ ก็ คงจะเป็นเพราะว่าคนที่เขาเก็บพระเนี่ย เขาดูไลฟ์แล้วเขาชอบเขาก็เลยเอา ของที่เขาทำบุญมามาให้พี่ชายสมปิด สองพัน อ่ะเรียบร้อยครับ การเล่นพระเราจะไม่ขายพระหมด ครูบาอาจารย์สอนไว้เลย เพราะถ้ามีเก๊ตัวใหม่มาเราจะไม่รู้แต่ถ้าเราเก็บอันนี้ไว้เปิดองค์ครูเราจะไม่โดนเก๊ เวลามีเก๊ใหม่ๆ ครับก็ ผมว่าวงการพระเครื่องต้องการความชัดเจน อะไรนะเนี่ยอ๋อ แม่กำลังแรงกำลังดังนะใช่ไหมท้าวเวสวัดจุฬามณี ท้าวเวสวัดจุฬามณีอ้าว ใช่ท้าวเวสวัดจุฬาไหม ต้องใช่แน่ๆอ้าว ท้าวเวสวัดจุฬามณี ครับพี่สุริยะขอบคุณครับพี่จักรวาลขอบคุณครับนี่ ท้าวเวสวัดจุฬาอันนี้ปี หกสามสองปีที่แล้ว นี่ ใครอยากได้ท้าวเวสวัดจุฬากดเก้ามา นี่ โอ้โห เขาเขาเขาเล่นกันองค์เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ได้มาก็แบ่งปันแฟนเพจแล้วกันเราเคยแบ่งแฟนเพจองค์เท่าไหร่ในแอดมิน พี่พี่พี่แบบนี้องค์เท่าไหร่ครับ ลงยาด้วย แม่วัดจุฬาตอนนี้ท้าวเวสเขาก็โด่งดังอันนี้หกสามเนี่ยสร้างมาแล้วสองปี อ้าว ท้าวเวสวัดจุฬามณี ครั้งที่แล้วหนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่เขาว่าเขาขายกันเกิน ก็เห็นเขาบอกว่าโอ้โหบางบางที่สามพัน บางที่ นะ สองพันแปด บางคนก็บอกผมไปลดคุณค่าพระเขาหรือเปล่าเอาว่าผมแบ่งแล้วกัน เรียกโจโอจัดรายการแทนหน่อยดู นี่ อ้าว เอาอย่างนี้ ใครที่แบบว่าเมื่อกี้มีคนบอกเหมาได้ไหม อยากจะ เหมาไม่เป็นไร อ้าว กติกาอย่างนี้ง่ายกว่า โอ้โหถ้าผมแบ่งไปแล้ว น้องๆเขาจะด่าผมไหมเนี่ย เอ้าองค์ละองค์เดียวนะ องค์เดียวหนึ่งพัน สิบองค์เจ็ดพัน องค์เดียวหนึ่งพัน สิบองค์เจ็ดพัน อ่ะพิมพ์ปิดไป องค์เดียวหนึ่งพัน สิบองค์เจ็ดพัน โอ้โหเพราะว่าแบ่งพระวันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคนไปเก็บก็สบายใจพระแท้คนจะเอาไปทำกำไรก็แฮปปี้ อ่านะคนจะเก็บก็สบายกระเป๋าคนจะเอาไปทำกำไรก็มีความสุขเช่าสององค์แบกปล่อยหนึ่งองค์ได้อีกองค์ฟรีอ่ะ นี่ยอดท้าวเวสปิดไปเท่าไหร่ละน้องแอด
เยอะค่ะเยอะเยอะ
โอ้โหท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี
ใครที่ปิดไปรักษาสิทธิ์ด้วยนะคะ
อ่านะสโลแกนของวัดจุฬาเขาว่าคุ้มภัยให้ลาภ อ้าวใครที่ปิดท้าวเวสก็อย่างว่านะ นะ องค์ละพัน สิบองค์เจ็ดพันก็ธรรมดา ยังไงสัญญาณเฟซก็ต้อง ถล่มทลาย
ยังปิดได้อยู่นะคะท้าวเวสค่ะ
อ่ายังไงก็ต้องสัญญาณก็ต้องถล่มทลาย นะครับ
อะไรค่ะ
ผมก็ได้มาแบบนี้เขาสร้างเนื้ออะไรต้องไปถามที่วัดเขาเลย แต่รุ่นนี้รู้สึกว่าพิธีพุทธเสกพุทธาภิเษกเขานะใหญ่โตอยู่นะ แล้วปีหกสามอ่ะ อ่าตั้งแต่ปีหกสามนะครับ ใช่ไหมหกสี่หกห้านี่สร้างมาสองปีแล้วอ่ะ มีสีเดียวครับเขาบอกว่าสีเขียวน่าจะเป็นสีเรียกทรัพย์ <laughs> ถูกเกิน นะครับก็ผมว่านะเอ้าผมถือว่าถ้าเป็นรายการผมอะนะผมได้อะไรมาผมแบ่งถูกๆเพื่อนๆก็ได้ดีความสุขในการเล่นพระไง วัตถุประสงค์หลักของผมคืออยากให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นพระเครื่องครับ เนื้อฉนวนเงิน อ่ะ รุ่นนี้ผมไปงานพิธีด้วยอ้าวสุดยอดครับพี่หนุ่ม นี่พี่หนุ่มบอกว่ารุ่นนี้พี่หนุ่มไปงานพิธีด้วย ลาภผลพูนทวี อ๋อมีโค้ดด้วย อ่ะเขาคนสร้างเขาคงต้องการให้สีเขียวเหนียวซับแล้วครับอ่ะโอเคโอ้มีคนรู้กันเยอะนะผมไม่ค่อยรู้หรอกครับแต่ผมรู้ว่าท้าวเวส นะแล้วลงยาแบบเนี้ยต้นทุน เหรียญอะแพงอะ อ้าวองค์ละหนึ่งพันบาทใครเอาพิมพ์ปิดไปครับผม
สิบองค์เจ็ดค่ะ
อ่าองค์ละหนึ่งพันบาทใครเอาพิมพ์ปิดไป ส่วนสิบองค์เจ็ดพันหมดเขตแล้วนะ หมดเขต ไปเข้าห้องน้ำออกมาได้เหลือองค์ละหนึ่งพันบาทหมด เก็บไว้มั่งเดี๋ยวอะไรนะในอนาคต นะ มีน้องๆมาขอแบ่งไปทำกินเดี๋ยวจะไม่มีให้น้องๆมัน ลงยาด้วยองค์ละพันอ่าโอเค สีเขียวแจกผู้ช่วยวัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ฮะ อ้าวสีนี้สร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์บันเทิงแล้วครับ อ๋อสีนี้สร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ด้วย อ่าใครที่ปิดสิบองค์ เจ็ดพัน ก็โชคดีไป โอ้สร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนี่ยแหละครับ โอ้โห เห็นไหมฮะบางอย่างเราไม่ได้รู้หมดใครที่รู้มากก็ มา เอาไปได้กำไร พุทธคุณ ก็คือแทนที่จะไปซื้อ สามพัน ได้ในราคาพันเดียวประหยัดเงินไป สองพัน ถูกไหมหรือเอาไปพันหนึ่งไปปล่อยไม่ต้องมากพันห้ากำไรห้าร้อยก็ถือว่ามีกำไร โอ้พี่คนการบ้านทุ่งยังมาปิดนะพี่อาคมคล้ายสิงห์พี่ชายคุณชายหนวด ค้างราคา สามพัน ขึ้น โอ้โหข้างวัดราคา สามพัน ขึ้นนะเอา พันเดียวปิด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 นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีความสุขผมก็มีความสุขครับ อ่ะขอหัวใจรัวๆเนี่ยครับเช่าสององค์ เอาไปแบ่งหนึ่งองค์เหลือองค์หนึ่งฟรีมีความสุขจริงๆครับมีจำนวนจำกัดอยู่แล้วล่ะครับ นะเขาสร้างกันแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์มาถึงผมได้นี่ก็ต้องมีจำนวนจำกัดอยู่แล้วอ้าวโอเค แม่พี่อภิชาติก็เอาเอาให้ไปให้ไปไม่เป็นไร นะครับ ตอนนี้ใครปิดสิบองค์ แปดพัน นะ ขึ้น เออใครปิดสิบองค์ แปดพัน ขึ้น เห็นไหมผมมีความสุขกับพระที่ที่อื่นเขาขายแพงแล้วผมมาขายถูกกว่าเขาเยอะๆเนี่ย ผมมีความสุข ผมว่าแฟนเพจผมก็ต้องมีความสุขตามผมละ